ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรประภาพร คล้ายสุบรรณ กัลยาณมิตรอุดมน้อยมณี กัลยาณมิตรเจนชัยสุดสวนศรี กัลยาณมิตรไคศรีอเลนเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยในส่วนของประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลและจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธพระธรรมและหน้ารูปผู้วายชนคือกัลยาณมิตร อัจฉริยา วัตเตอร์ กัลยาณมิตรประภาพรคล้ายสุบรรณ กัลยาณมิตรอุดมน้อยมณี และกัลยาณมิตรไคศรีอัลเลน พร้อมกันนี้สาธุชนได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ โอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร ก่อนที่พระฐิติพล ญาณคุตโต จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านแม้จะอยู่ไกลถึงต่างแดน แต่ใจไม่เคยห่างวัดห่างบุญ ยังคงแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายค่ะ